พากันเดินลัดเลาะไปตกปลา จอดรถไว้นี่ แล้วก็เดิน จะไปได้ไหมเนี่ย ร้อนอ่ะ เชื่อ หิน เชื่อ ไหนบอกไม่เอาของมาเยอะนะพลุงพลังดูสิน่ะ แต่ละคน ของ 大丈夫ね。あ、やばい。大丈夫？
これ潮が上がってきたら大変、戻れんくなるやん。
こっちかスリー。ちょっと上？これなんで？うん。うわ。危ないでしょ。うい、うい、滑る。滑る、滑る。うわ。うん。うーい。อันนี้ตัวอะไรเนี่ย หอย หอยเล็กหอยน้อย พามาตกปลาที่เกาะเกาะจริงๆเลยเนี่ย ดูสิ โอ้โห นู่นเดินลัดเลาะ ขึ้นเขาลงห้วย นะ ดูสิ ธรรมชาติสร้างสรรค์ โอ้ยนางงามสักกี่น้ำใสใส วันนี้เขาพามาเที่ยวเกาะมาตกปลา มาหาปลาไปกิน เห็นปลาดาว ปลาดาวปลาดาว นี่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  นี่ ปลาดาว ช่วงน้ำลงอะเนาะ ดู สองพ่อลูกไม่รอเลย นู่น เดินอยู่บนนู่น ไม่รอเลย เราห่วงถ่ายรูปไง ห่วงถ่ายรูป อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เดินมาตรงนี้ไปต่อไม่ได้ต้อง วกกลับไปหน่อยนึง ว่า น้ำ น้ำน้ำน้ำอันนี้น้ำแห้งนะน้ำแห้งเราก็ได้ ดูหิน น้ำเซาะหิน น้ำเซาะหินทุกวันหินมันยังก่อนใช่ไหม เนี่ย ถ้าเราไม่เดินลัดเลาะหินเราก็ ขึ้นไม่ได้จะโดนน้ำ โอ้ยสงสารหอย สงสารหอย うわやばいじゃない。ちょっと上でやばいやばい。じゃ、うおー、やばいやばい。はあ、はいしょ。はい。はい。やばい。やばいやばい。はあ、どうしてこっちでいい。うん。あっち。はあ。
จ้า นู่น จอดรถไว้นู่น โอ้โหก็จะเดินถึงเดินข้ามเกาะ เดินเดินเดินไปเดินไป อุ้ยนี่หอยอะไรอ่ะ หอยอะไรหอยอะไรเนี่ยสวยอยู่เนาะ นี่แล้วเวลาถ้าน้ำขึ้นเราจะกลับกันยังไงเนี่ย ฮะ เวลาน้ำขึ้นแล้วเราจะกลับกันยังไงเนี่ย ฮะ 難しいでしょแมลงอะไรมันเยอะมากเลย ダメか？โดนบ่นแล้วว่าช้า โหแทนที่จะกินข้าวกันก่อนหมายให้เราแบกกับข้าวแบกข้าวมาอ่ะ เหนื่อยนะเนี่ย ดูทางเดิน กระเตงกันเข้าไป อาหารการกิน ฉันจะどうしよう。あ、そこも人があるわ、そこ、向こうは。ほら。浅い？ダメ？じゃあ、はい。ちょっと待って。
それも。
これ、頭。はい。